แล้วครับ แล้วหัวหน้ามาดูดีๆนะตอนที่ผมเตะอยู่ในรจ.
แต่ว่าตอนนี้
อุดรธานีครับ
สถานการณ์ก็ยังเป็นรองนะฮะ
เบิกดีนะครับเด้อตอนผมเตะ
เรายังเปิดกินแต้มไม่ได้ ถือว่าเสิร์ฟมาเปิดสวย
คนตายล้วนๆเนี่ยนะที่ผมเห็นใส่นะ
ลีจุนโฮขึ้นมาจอดพัทรพงศ์ข้ามมาไม่ทัน
แต่ละคนนะ ผมนำหาคนตายมาพอเธอเด้อเวลาผมไปเสิร์ฟจี้นะ
เกาหลีใต้ได้แต้มไป3แต้ม
บอแมนแน่บักดอทคำในบุญมึงอย่ามั่วนะเรื่องนี่มึงไล่เบิ่งดีๆสะก่อนละ
โอ้
มันหลายอย่างนะดอทคำในบุญนะ
น่า
อดิศักดิ์ ธานีเนียมบอกทั้งศาสตร์และศิลป์แล้วก็
เกาหลีใต้
จิตวิทยา
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเก่งทีมเดียว
กูเรียนมาแล้วบักดอทคำในบุญมึงไล่ดูดีๆก่อนในรจ.
นั่นคือทีมชาติญี่ปุ่น
อุดรธานี
คังชิงยุนแล้วก็จอจุนง
เรือนจำกลางอุดรธานีแหละครับ เบิ่งดีๆ
แต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้เก่งทีมเดียวแล้ว
นั่นละได้วะ ได้วะ ได้วะถ้าบ่เก่งอีหลี
ทีมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ วิ่งกับเสิร์ฟลูกนี้
ได้วะ บักดอทคำในบุญจำไว้
เริ่มลูกนี้เปิดลูกเสิร์ฟไม่ขึ้นนะ
อีหลีละครับ ตะกร้ออะไรละครับ
ถือว่าลูกเสิร์ฟของเขานั้นเอาไม่เครื่อง
เราบ่อยากเฮ็ดอะไรเลยตอนเราไปเตะเล่น
คือถ้านักตะกร้อ
เตะเดียวใช่ไหม
ระดับนี้เปิดลูกเสิร์ฟไม่ได้นี่
เบิ่งไปเบิ่งมาเป็นหน้าเขาพดพูด
ก็เป็นกองชมฝั่งตรงข้ามเลย
นะ บักพดบักที่มันแท่งหูบังไฟอยู่วัดพระธาตุบันท่องนะ
4-0 ลิมแต่กุนโยน
เข้าใจไหม
หยอดมาพัทรพงศ์รับล้นมาอาครับเขายังเปิดลูกขึ้นได้
ถ้าบ่เก่งอีหลีแล้วว่า
ชินทรงแต่ให้ลีจุนโฮขึ้นแต่ติดบล็อกของชัยอาครับครั้งแรกครับ ครั้งแรกครับเกมป้องกันหน้าตะข่ายหรือว่าการบล็อกของทาง
อันนี้เราสูบอย่างเดียวเราว่า
พรชัยแก้ว
เราเศร้าได้แต่ว่ากินถูกบ่แม่นกินถูกเข้าใจไหมเราเศร้าบ่ได้
ทำให้ทีมไทยได้แต้มครับ จริงๆแล้วมาลูกที่ พัทรพงศ์ยุพดีรับลูกเสิร์ฟของลิมแตกุลมาเนี่ยมันก็เหมือนว่าลูกมันน่าจะออกนะ แต่ว่าลีจุนโฮไปเล่นครับ
ของเราเสื้อเกาหลีหรือเสื้อญี่ปุ่นวะ เราจำบ่ได้เสื้อญี่ปุ่นเข้าใจไหมเสื้อญี่ปุ่นของเรา
หน้าใสมากครับโอปป้าของเกาหลีใต้คนนี้
เบิ่งดีนะ
ลิมแตกุล ดูเสิร์ฟลูกนี้มาถือว่าเปิดได้สวย
ถ้าบ่เก่งอีหลี
พัทรพงศ์ยกไม้พรชัย
เข้าใจไหม
ครับเดี๋ยวนี้ลงไปสวยมาก ลิมแตกุลเองก็พยายามไปซ้อนไปรองไว้แต่ว่าลูกหล่นตรงหน้าครับ
เราจะเอาแม่เราใส่
ดูอีกทีนึงฮะเนี่ยครับพลิกจังหวะเปลี่ยนมาก่อน
แต่ว่าเขาคอแท้เขาคอแท้ของเราเสือ
เห็นบล็อกเขาแล้วครับ ยังปรับแล้วก็เปลี่ยนจังหวะได้ครับ
เรารู้แล้วมามาเลเซียเราไปส่งมาเลเซีย ว่าแล้วเรารู้เลยมาเลเซีย
2-2
มาเลเซียเรารู้ครับเพราะว่าผมเป็นโค้ชในมาเลเซียครับ
ยกสขาเสิร์ฟยอดมาเปิดได้ชินซองแต่ให้ลีจุนโฮขึ้นติดบล็อกของชัยทีนึง
เข้าใจไหม เห็นปะ บ่เก่งอีหลีเห็นปะ
ออกข้ามมาไม่ได้
เห็นปะลองเฮ็ดเบิ่งเห็นปะ
พยายามเข้าไปซ้อนไว้นะพัทรพงศ์ยุพดี2-5
บ่อะไรเฮ็ดซอยกันครับนั่งอยู่บ้านเฮ็ดซอยกันเวลานะครับ
ดูครับ ติด พรชัยแก้วนิดนึงแต่ว่าพัทรพงศ์อยู่ห่างไปหน่อย
เวลาเบิ่งบ่ละกราฟิกกราฟิกครับ
เกมรับเนี่ย ช่วงพักระหว่างเซตได้ยินเสียงนักพาแต่งตัวเองก็เตือนนักกีฬาไทยเหมือนกันนะ ถอย